ลูกสาวเสือสมิง กลางป่าดงดิบอันไกลโพ้น มีกระท่อมไม้เล็กๆหลังหนึ่ง ที่แห่งนี้เป็นที่ของเสือสมิงเฒ่า กับลูกสาวแสนซนหนึ่งคน ทั้งสองอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ความสงบเรื่อยมา แต่แล้ววันหนึ่ง ได้มีชายแปลกหน้าพร้อมอาวุธปืน มาด้อมด้อมมองมองๆไม่ไกลไปจากกระท่อมน้อยแห่งนี้ ทันใดนั้น ลูกสาวเสือสมิง รู้ถึงอันตรายโดยสัญชาตญาณ เธอเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้เอาตัวรอดทันที พร้อมกันนั้น สมิงเฒ่าผู้เป็นพ่อ ก็ตั้งท่ากระโจนใส่ผู้บุกรุกอย่างโหดเหี้ยมไม่แพ้กัน